อ่ะมึงลองสิกด เอออ่ะได้ไหม
เออ ได้
อ้าวได้เฮียเลยไม่ได้สิ
เอาใหม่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 
จับแบบนี้มันก็พลาดได้ป่ะ
งั้นขออนุญาต ชีพจรมันเต้นไม่เป็นจังหวะเลยหนักมาก
จับอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
ทำไมคุณกลัวผมจับอะไรคุณได้อย่างนั้น จับอะไรจับอะไรได้ไหมโอ้ยชิบหายแล้ว
ฟังนะชื่อฉันเนี่ยโดฮีคือดีโฮดีโฮคือเวลโฮเวลโฮคือบ่อโฮบ่อโฮคือบ่อหลุมบ่อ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 หลุม บ่อเฮียบ่อหลุมครับบ่อหลุมพี่
จริงๆแล้วฉันคือพระธิดาองค์เดียวของเมืองบางบท และฉันคือผู้สืบทอดราชสมบัติองค์ต่อไป โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูฟังเจ้าหญิงทำไมอีพี่ชายกูจะกุดหัวบ้าง
เฮียกูกั้นขำไม่อยู่กูกั้นขำไม่ได้